สวัสดีครับก๊อกก๊อกนิวครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ผมอยู่ที่บ้านโนนสามัคคี ตำบลนามน อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้ บรรยากาศตอนนี้กำลังคลึกครื้นเลยนะครับ อาจารย์นอตตี้กำลังกำลังลงมาที่ตำหนักนะครับ นี่ครับ บรรยากาศภายในตำหนักนะครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาจากไหนลูก
มาจากตำบลหนองบัวใกล้ๆนี่เอง
หนองบัว
ค่ะตำบลหนองบัวค่ะ
อ๋อหนองบัวนี่ครับอำเภอนามน
ว่าอยู่ไกลเลย
ใกล้ๆบ้าน มาจากเทือแล้วครับ
ค่ะ ครั้งที่สองค่ะ
ครั้งที่สอง โชคดีหรือยังครับ
ย่างค่ะรอบนี้ละ
รอบนี้ละแม่นบอครับ
รอบนี้ละ
<laughs> รอบนี้นะครับ จากหนองบัวใกล้ๆครับ
ค่ะ
ตอนนี้อาจารย์นอตตี้มาแล้วนะครับโน่นครับ
ได้ถ่ายทุกคนได้ถ่ายทุกคนครับ
บรรยากาศภายในตำหนัก นี่ครับ อาจารย์นอตตี้มาแล้วนะครับ วันนี้เรามาอยู่ตรงจุดนี้ครับ
ได้ถ่ายทุกคนได้ถ่ายทุกคนครับ
มาแล้วนะครับ อาจารย์นอตตี้มาแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กล่องละเงาเลยเด้อ อ่ะสวัสดีนะครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ ผู้ใดมานั่งถ่าโดดแน่เนาะนะครับเนาะ
ยูทูบเบอร์
กะเมื่อยครับช่วงนี้รับแขกบ่ได้พักจากมือเลยบ่มีหอดเวลาให้ครอบครัวนะครับเนาะกะนั่งอยู่นี่อ่ะอาจารย์ก็ที่ถามเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นกล้องก่อน เดี๋ยวเด้อ ถึงเลขบ่เนาะ โอ้นะครับเนาะเอาโบกมือใส่กล้องนะครับ คนถึงเลขคือเสียงคอยเดี๋ยวเนาะ
ถึงว่าล่ะ ไม่กล้าไม่กล้าเฮเต็มปากอ่ะไม่กล้าเฮเต็มนะวันนี้จัดเต็มนะแม่บอกวันนี้จัดเต็ม
เอาเปลวพี่ไว้
วันนี้จัดเต็ม อ่ะโบกมือโบกมือแล้วเอ้ย
เอา ไปไว้นะครับหามีคนถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อ ครับกะ เขาเรื่องกันเลยนะครับเนาะกะงวดเมื่อกี้เลขเข้ากับเขาไปที่เก้าหนึ่งเนาะกับเก้าเจ็ดซึ่งงวดนี้จะเป็นงวดที่ดังอีกแล้วแล้วก็อั้นทั่วประเทศหาซื้อบ่ได้เลยก็ว่าได้นะครับเนาะหรือว่าพื้นเงินเรียบร้อย นะครับเนาะกะก่อนหน้านั้นเขาเข้ามาแปดงวด แล้วเขามาดังคักกับบักงวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ที่มันหลุดนะครับเนาะงวดนั้นผมเชื่อว่าหลายคนกะเหมือนหลายนะครับอ่า ก็คือมันจะมีนางอยู่ในนี่จะมีคนบ่มีดวงกับคนมีดวง คนบ่มีดวงคืองวดใดเขาถือนี่กูบ่ซื้อดอก งวดไหนเขามาถึงนี่กูซื้อน้ำเขาว่าสั่น หรือว่าเลขนี้โตเก้าหนึ่งออกนี่กูก็ตัดทีมนะครับเนาะเออกูว่ามากจังเนี่ย สี่หกไปว่าอาจารย์อาจารย์ก็บอกยุยาตัดเด้อสี่คู่ดิ นะครับ งวดนั้นก็ออกสี่สี่หกเนาะนะครับเนาะแล้วก็ งวดนี้ เดี๋ยวบอกกลับกับมีนะครับ
อืม
เนี่ย นะมันก็แล้วแต่ดวงนะครับเลขออกเก้าหนึ่งที่อ๋อนี่เราห้องขึ้นเลยบอถูกแต่หมาพะนะเพื่อนว่า โทรไปถามเมียเมียบอกกลับนี่แล้ว ขนาดไทยไทยกันทุกมือเลยนี่อาจารย์ก็บอกยุพี่อ๋อผมชอบหนึ่งเก้ามากเลยนะพี่เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนี่ยขนาดอยู่น้ำกันมันก็แล้วแต่ดวงครับบอแมนว่าสิถึงคนนั้นเช่นลูกน้องผมอยู่นี่งวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์กับผ้ากันซื้องวดนี้บ่ซื้อกับมีนะครับมันก็แล้วแต่ดวงนะครับส่วนตัวอาจารย์นั่นได้ไปเจ็ดสิบห้าใบนะครับงวดเมื่อกี้นะครับเนาะแสนห้านะครับ
ไม่ อืม
ผู้ใดเบื้องไหลสดผมก็จะว่านะครับนี่เนาะ
ครับ
กะงวดนี้นะครับคือยังว่าเลขมีเขามีหลุดนะครับมื้อนี้ผู้ว่ามีดวงอาจารย์ก็จะเปิดดวงให้นะครับ
สาธุสาธุ
ผู้ใด อยากถ่ายรูปเขาเปิดดวงเสร็จแต่จังมาถ่ายครับได้ถ่ายทุกคนเด้อบ่ต้องแย่งกันเด้อนะครับเนาะผู้ใดถ่ายบ่ทันเมื่อกี้ นะครับ ก็ได้นั่งหาแล้วก็ทาแล้วก็เลขก็มีเขามีหลุดครับก็แล้วแต่บุญวาสนาซึ่งอาจารย์บ่ฮู้นี่ว่าเลขออกหยัง อาจารย์จะฮู้ว่างวดนี้เลขออกหยังคือวันที่สิบหกตอนสี่โมงแลง
อาจารย์รุ่นกับใจขาด
นะครับเนาะตอนรุ่นก็ ก้อนหนานั่นกับแปดงวดติดนะครับเฮาเริ่มเข้ามาเฮาเริ่มนับอยู่นี่กับหนึ่งกรกฎาคมงวดแรกผมประเดิมด้วยสามศูนย์ได้แล้วก็เง่ามามาสี่สี่หกเป็นงวดที่แปดงวดที่เก้าผมจะมาว่าเข้ามาศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์เนาะ งวดนั่นละดังคักคือยังงวดนี้แหละนะครับเพราะเลขว่าเขาก็เจ้าเม่นเลยศูนย์พ่อมึงบอก อาจารย์นอตตี้ฮุกีนะ นะครับเพื่อนเปลี่ยนซื้อให้เลยงวดนั้นนะครับแต่ว่ามันเกือบว่าเขาเนาะคือจังว่ามันมีเขามีหลุดครับแต่ว่าผมก็เลยบอกไปว่าผู้สีขาดคนเด้อ ซุ้มพีดานี่ผู้ว่าให้ถือดอกเพราะผู้หูว่าบ่ได้มาด้วยใจบ่ได้ศรัทธาบ่ต้องให้คนยังสี่ถือผมบอกผู้บัตรที่นี่งวดเมื่อกี้ผมว่าปูขาดคนงวดเมื่อกี้ปูซุ้มพีดาผมมันบ่ตามแล้วผู้ออกให้ผมเนี่ยขอเก้าหนึ่งล่างได้บ่ ในไล่สดผมเก้าหนึ่งล่างเนาะผมซ้อมพร้อม ผมก็ซ้อมก่อนนี้ ออกที่นี้ผมก็เป็นบ้าแล้วนะครับ ผมก็
เก้าหนึ่งล่างเย่
เออผมซ้อมก่อนในมือไรสดมือแล้วปูได้ล่างเก้าหนึ่งเฮ้ผมมาผมซ้อมไว้นะ
อืมของแท้เลย
งวดนี้ผมอยู่ซ้อมเจ็ดหนึ่งเฮ้เลยวะเนี่ย นะครับ แล้วกับผมมาอย่างก็ งวดก้อนนี่เลขชุดผมกับนี้เก้าหนึ่งเลขทูบเขากับเก้าหนึ่งบ้านเลขที่ผมกับเก้าหนึ่งสามเป็นบ่ล่ะแล้วกะ ฝันเห็นหมูซื้อกุ้ง เคยเอิญมันบักกุ้งเน่ามันกับเก้าหนึ่งแต่ดอก ฝันเห็นตำรวจอีกเก้านึงแล้วก็ฝันว่าเจ้ามือนี่ไปบนพญาครุฑลมผมบ่เฮาสายหนักเนาะในฝันผมถือครุฑไล่ขาผมก็เลยเรียนไปหาปู่องค์ดำผมเลยบอกปู่ว่าถ้าเลขเขาผมจะถวายหอกอนันตเศรษฐ์ให้ปู่ไว้สู่โลกเพราะตามตำนานตามประวัตินี่พญานาคปู่องค์ดำนี่เราลบชนะอีแล้วนะครับเจ้ามือมันบ่เบิ่งประวัตินะ กะหอกจะมาวันที่สิบห้าท่านพอดีนะครับเนาะกับบอกปู่ว่างวดนี้ถ้าเขาอีกก็จะถวายธนูเลยไปสอยตกเหมือนหลับที่นี่นะครับเนาะเออ ถวายธนูล่ะลูกแก้วให้ญาผู้ใดมานี่อยากมีโชคเนี่ย ต้องไปขอน้ำปูองค์ดำการขอให้บอกซื้อน้ำสกุลบ้านเลขที่เขาไปน้ำ ว่าแม่นว่าไปนั่งละใส่เลยจากเพิ่นไปซอยไผนะครับเนาะ เออผู้ใดมีบุญสัมพันธ์ปูปูเพิ่นก็จะไปเข้าฝันก่อนมานะครับการขอก็ขอปูองค์ดำขอยาแล้วก็ขอปูเวทที่อยู่ตรงนั้นนะครับการบนผู้ใดอยากบนก็เป็นผลไม้เก้าย่างนะปูเวทเป็นดอกกุหลาบนะครับเนาะเขาก็จะได้ไว้ขึ้นในธรรมนั่นเป็นไผในธรรมนั่นเป็นผู้ใหญ่เป็นเจ้าของสำนักหลักอาจารย์ค้นคอนคือพ่อของผมเราเสียชีวิตแล้วนะครับผมก็คืนแพงตั้งแต่มหนึ่งเด้อ นะครับอันนั้นพ่อพ่อแล้วตายปีสามครับแล้วก็เป็นอาจารย์ยังสี่ละอ่าแต่เราก็จะเก่งกว่าเพราะว่าเรา ไปทางขังหลายกว่านะครับอาจารย์นอตตี้เน้นเท่อย่างเดียว
นี่เลขนี่เลข
เน้นเลขอย่างเดียวว่าสนละครั้งสุดทรงสุดเท้าว่าหุ่นจักดอกนะครับ ตอนเลขเขานะคนกับมาดาผมว่าทำไมไม่สำรวมเลย ผมเลยตอบไปว่าผมว่าเป็นพระ แม้นมือนั่นผมบวชอยู่เป็นพระผมก็จะถอดจีวรวิ่งอยู่เสียผมว่าสนและเลขมันเก่าเนาะที่ว่าจังไดนะครับ ก่อนหน้านั้นอาจารย์ก็บวชแล้วก็ศึกมาแล้วเรียบร้อยนะครับเนาะม้วนเนี่ยสวดได้เหมือนเด้อผู้ใดถามนะครับมาสวดแข่งกันก็ได้เด้อสวดได้เหมือนครับเออ
เออ
แล้วก็ อ่าผมเศร้ากินเหล้าเนี่ยตอนอายุยี่สิบนะครับปีนี้สามสิบก็เป็นเวลาสิบปีแล้วนะที่ถือให้ปู่ถามว่าตะกี้เห็นยังห้วยหนาหันหมอลำงานอยู่สมเด็จปุ่นละครับ เราไ่ได้ ตอนพ่อตายนี่อยู่มหนึ่งแต่เขาเป็นเด็กหน่อยเนาะเขาไม่ได้ใส่ใจดอกเขาไม่ได้เอาง่ายๆวัยรุ่นมันกับไม่ได้เชื่อนะมูนี่นะครับเนาะกะมาอายุยี่สิบนี่จังเริ่มไม่เห็นก็เลยบอกปู่ว่าถ้าเอาเอาว่าง่ายๆค่ะร่ำรวยที่เช่าเราให้ตลอดชีวิต มันเลยถือที่หงหัวติดเนาะสมัยนั้นมาที่นี่ก็เลยเศร้าถามว่าเศร้ายากว่าโอ้ยเห็นเขาเต้นรถแห่ผมละอยากเลย โอ้ยสามปีแรกนี่เกือบแม่นลงแดงตายครับลักกินยาแก้ไอเอาแล้วเนาะ อยากเราเนาะ เขียนมันเขียนลงเหมือนเลยบอกกูว่าสปายยังออกเมื่อสุดท้ายกตอนนี้ก็เศร้าได้เรียบร้อยครับสบายแล้วนะครับกินเราเนี่ยมันก็ บ่ได้ว่าบ่ดีดอกกินมันมีเป็นหมูก็เป็นหมากินเป็นหมูเขากินละนอนซุ้มผมนี่เป็นหมา เฮ้ยเอากุยว่ะ เนี่ยทุบเงี้ยทุบต้านหมดแล้วมันเป็นบ้าเนาะคนกินเราไปนะครับอ่ะแม่ผมมาเป็นถือรางวัลที่หนึ่งนะครับแต่ก็ดีเขาเป็นอาจารย์แล้วแต่เขายังสอนเจ้าของบ่ได้เขาจะไปสอนคนอื่นยังไงแม่นบ่ล่ะนะครับเนาะ อ่ะมาที่นี่กะงวดนี้นะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดนะครับสิบหกธันวาเนี่ย ทุกคนเห็นไปแล้วนะมีเจ็ดหกโอ้ยโอ้ยบอกพี่
เจ็ดหก เอาแล้ว
เอาแล้ว
อ่ะ
มันจะ
หลุดอีกแล้ว
สิบหกธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดมีเจ็ดเก้า เจ็ดหกหกเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งนะครับฟังอีกครั้งเจ็ดเก้าเจ็ดหกหกเก้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งสามตัวมีเจ็ดเก้าหกกับเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับเนาะส่วนเม็ดเดียวคือเจ็ดเก้าตัวเดิมนะครับมันออกแล้วสามารถออกอีกได้นะครับเคยเจอแล้วต้องงวดปีหกนะยาตัดออกเด้อซีคูนะครับ ผู้ใดรูดได้ก็รูดผู้ใดวิ่งได้ก็วิ่งคือจังหวะครับมีเขามีรูดครับอาจารย์ก็บอกไว้ก่อนเนอะบ่แม่นว่าอาจารย์ว่ามาแน่นอนบ่กล้าว่าแล้วครับนั่นนะครับ งวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ถึงดาค่าโคตรนะครับยอดว่ามาแน่นอนล่ะ งวดนี้เจ็ดแค่ห้าแสนเปอร์เซ็นต์พอ ผมบ่กล้าว่าล้านเด้อบัดนี้ห้าแสนงวดก่อนผมว่าเก้าห้าแสนนี่ว่ามาบุญมาลางงวดนี้ห้าแสนก็ แต่งวดนี้มือก้อนนะผมก็วูบผมรับแขกหลายผมวูบแต่ว่าคือจังหวะขันเด็กเขาเขาก็จะป่วยอยู่แล้วมันกินจะฟ้องอยู่แล้วแต่ว่าขันป่วยนี่ส่วนมากเลขมาสามตัวได้หลายนะครับเนาะ กะมักสามตัวนี้มัก มัก อย่างก็เจ็ดเก้าหนึ่งนี่หลายมักตำแหน่งนี่นะครับมักเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งนี่ผมมัก
เจ็ดเก้าหนึ่งเด้อเด้อ เจ็ดเก้าหนึ่ง
อ่าเลขทูบกันนี่เด้อนี่ละ
หนึ่ง เก้า
นะครับผมบอกว่าท่านได้เด้อกะถามว่าเลขทูบนี่มากว่าในทางทฤษฎีตอนนี้จะนักเป็นเลขทูบหลายกว่า
ห้า
นะครับเนาะเพราะว่าอย่างลูกศิษย์ที่อยู่เมืองพ้นเพิ่นถืองวดละสามล้านมาแปดเก้างวดนี่งวดก่อนเพิ่นก็จุดได้ที่เก้างวดนี้เพิ่นจุดได้ตัวนี้ไหม มันตรงกันอ่าผมก็เลยอ๋อผมไปไล่เก็บลอตเตอรี่แล้วล่ะได้หน่อยๆนึง นะครับ เขาซื้อเลขเลขท่วมนี่เขากับกลับหัวไปเอาเด้อผู้ใดอยากกลับก็กลับหน่อยๆผู้ใดบ่กลับก็บ่เป็นหยังนะครับมันสิหลายโตนะครับเนาะหลายคนถามมาเลขเขามีจักชุดมีซ้ำนี่แหละนะครับแต่ผู้ใดว่ามาเจ็ดศูนย์ได้บ่ได้เหมือนเจ็ดห้าก็ได้เพราะว่ามันมีเจ็ดซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเจ็ดยังว่าอยู่นะครับเนาะคืองวดเมื่อกี้ซื้ออีหยังก็ได้ให้มีเก่านะครับอ่ะ กะคือยังว่าอ่าปีนี้ เออเดือนนี้มันจะมีออกอยู่สามรอบนะครับมันจะมีวันที่หนึ่งที่หกแล้วก็สามสิบอีกรอบหนึ่งเนาะกะอาจารย์บอกไว้ตั้งแต่งวดก่อนแล้วว่าจะหาค่าน้ำมันให้ปีใหม่อาจารย์ก็เฮ็ดได้แล้วงวดหนึ่งงวดนี้เราจะไม่ได้นับสิบเอ็ดงวดเข้าสิบเราไม่ได้นับอย่างนั้นเราจะนับงวดที่สามพอนะครับจะไปต่องวดที่สามเข้ามาแล้วสองสองงวดงวดก่อนผมบอกว่าให้คนตาหัวดาวของขั้น
อืม
งวดนี้วุ้นคนตาหัวดาวผู้โตผมครับไปเรื่อยๆครับ นะเริ่มออกมาหามนุษย์ต่างดาวเลยได้เฮา